วันนี้เป็นการเปิดตัว แบบอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะคะหลังจากที่หลายคนรอโปรเจกต์นี้มานานมากเป็นไงบ้างคะคุณพร
ผมตื่นเต้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกเสียงสั่นเลยเนี่ย
เออ
คือมันลุ้นมากครับเพราะว่ามันทำจากแบบ จากที่เราไม่เคยรู้ไม่เห็นภาพมันก่อนเราเห็นภาพไปพร้อมๆกันทุกคนคือเราคุยกันเยอะมาก
อืม
ต้องบอกว่าที่นักแสดงบอกว่าเราทำงานร่วมกันเราทำร่วมกันจริงๆนะไม่เคยมีอะไรที่เราไม่ถามกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็ทีมบททีม production ทุกคนเหมือนแบบใส่สุดแรงแล้วอะแล้วจนวันนี้มันจะได้ฉายแล้วอะแบบ
อืม
มันตื้นตันนะครับแล้วก็ วันนี้เราเห็นภาพนี้แล้ว
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็คาดหวังแหละว่าเราอยากได้รับการสนับสนุน ภาพยนตร์ไทยซีรีส์ไทยแบบอยากให้ช่วยกันอ่ะเพราะเราจริงใจจริงๆแล้ววันนี้เราขอบคุณมากมันก็ตื้นตันนะครับ
อ่า นักแสดงล่ะคะ เห็นหน้าตาตัวเองในอันนี้จะขึ้นไปอยู่จอใหญ่ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้ว
ก็ดีใจมากครับ คือเพราะว่าตั้งแต่ตอนถ่ายซีรีส์ KinnPorsche เนี่ย คือมันก็พาเราไปแบบไกลมากทั้งในไทยทั้งต่างประเทศอะไรเงี้ยณวันนี้มันเป็นหนัง เชื่อว่าทุกคนทั้งในไทยและต่างชาติ ก็เฝ้ารอพร้อม support แล้วคิดว่าหนังมันทำให้เข้าถึงคนได้มากขึ้น เชื่อว่าเราจะมีความสุขไปด้วยกันเลย
พี่มายค่ะ
โอ้ดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่า เด็กๆ เราเคยมีโอกาสได้ไปดูหนังไทย
อืม
ที่โรงเรียนพาไปดู
อ๋อ
แล้วเราเห็นถึงว่าเอ้ยหนังไทยมันมี potential มันมีแบบนั่นนู่นนี่เยอะขนาดนี้เลย เราก็ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะ
อืม
แล้ววันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ มาเป็นนักแสดง ได้มาเล่นหนังที่เกี่ยวกับความเป็นไทยด้วยเนี่ย ผมรู้สึกตื่นเต้นและตื้นตันด้วย แล้วมีความสุขพอมันจะใกล้ออกเนี่ยผมจะรู้สึก ตื่นเต้นและลีลักลีในใจครับซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีเพราะเราจะได้ส่งงานที่สร้างอย่างแรกทำให้คนมีความสุข อย่างที่สองคงเป็นแรงบันดาลใจเล็ก ๆ ให้น้องๆ หรือเด็กที่เด็กกว่าเราเนี่ยเขาเห็นว่าหนังไทยก็ยังมี potential และมี potential มาก ผมก็happy มากที่แมนสรวงจะได้เข้าฉายแล้วครับ
พี่ปอนอ่ะพอมันเป็น boy love แล้วพอมันเป็นภาพยนตร์อ่ะ
อืม
พอเป็นภาพยนตร์มันจะเป็นยังไง แล้วมันจะเป็นหนังพีเรียดด้วย
ผมอะ อยากจะบอกก่อนว่าจริงๆอะอยากให้ เราไม่จัดประเภทมันได้ไหมมันคือภาพยนตร์ที่ดีเรื่องนึงจริงๆผมพูดแต่ KinnPorsche แล้วแต่ผมอะจะถูกบอกว่าไม่ได้เราต้องจัดประเภทว่านี่คือซีรีส์วายแล้วผมก็จะคนที่ต่อสู้กับเรื่องแบบนี้บ่อยมากว่าซีรีส์ที่ดีคือซีรีส์ที่ดีหนังที่ดีคือหนังที่ดี
อ่า
แมนสรวงดูได้ทุกคน
อืม
ผมว่าจะไม่มีใครผิดหวังจากเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆกลุ่มที่ support เราหรือคนที่ไม่เคยดูผมอยากให้ทุกคนไปดูมันคือภาพยนตร์ไทยที่ดีที่คนไทยควรภูมิใจ
อย่างการค่ะ
ผมบอกเลยว่า สิ่งที่ผมรู้สึกชัดเจนที่สุดเมื่อคืนผมไปทำ music score ตัว final มาผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมภูมิใจความเป็นไทยในตัวผมมากขึ้นไปอีก
อื
เมื่อย้อนกลับไปสมัยก่อนผมมีความรู้สึกแบบ เหมือนเด็กหลายๆคนที่รู้สึกแบบมันเป็นไทยแม่งไม่ work ว่ะ
เออ
ต้องบอกตรงๆแต่ณวันนี้ผมภูมิใจผมรู้สึกว่ามันเห็นภาพมันมีโอกาสแล้วมันมีพลังใหม่ๆเพราะว่าพอมันมีโซเชียลแน่นอนมีทั้งบวกและลบแต่ว่าโซเชียลอ่ะผลักดันตั้งแต่ KinnPorsche จนมาถึงวันนี้แล้วก็สื่อมวลชนทุกคนอันนี้ผมว่า มันยิ่งใหญ่มากจนเรามีความหวังแล้วแหละก็เลยผมว่า ไม่อยากให้ไปจำกัดตรงนั้นนะครับแต่รับรองว่าคนดูไม่ผิดหวังใครดูก็ได้เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีเรื่องนึง
อ่า
อย่างการ present นะคะพี่ปอนเรา present ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้มองแค่ในตลาดไทยละ
อ่า
มันมีตลาดต่างประเทศด้วยที่เขาอาจจะเข้ามาดูแล้วเขาจะ get in กับ feel ของหนังไทยยังไงแค่ไหน
ผมบอกเลยว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากเพราะระหว่างนี้ที่เราพยายามเดินหน้าผลักดันหนังไปภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเมืองนอกเราโดนปัญหาเรื่องนี้เยอะปัญหาเรื่องของวัฒนธรรมที่ต่างกัน
อืม อืม
เขามองว่าความเป็นไทยลำเลิมเขาไม่เข้าใจ
อ่า
แต่ผมทำไมรู้สึกว่าเรายังดูหนังที่เป็นการแสดงของ ต่างชาติได้เลยผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วพลังจากในไทยเนี่ยแหละจะทำให้คนเขาเห็นและเขาจะรู้ว่าจริงๆลำไทยมันงดงามมากจริงๆ
อืม
เราจะไม่ต้องไปดูแค่ในการลำแก้บนหรือบนเรือสำราญอีกต่อไปอ่ะ
เออ เออ
คือในเรื่องนี้มันสวยงามและ ไม่ได้เป็นเรื่องหลักของเรื่อง
อ่า
อืม
เรื่องหลักของเรื่องคือความสนุกความบันเทิงและความลุ้นเพราะมันเป็นสืบสวนสอบสวนเนาะแต่ภายใต้สิ่งเหล่านี้มันมีความงดงามและประณีตแบบไทยและแน่นอนสำคัญที่สุดคนไทยอ่ะผมว่าทุกคนตรงนี้เหมือนกันหมดคนไทยเป็นคนม่วน
อืม อืม
ตามคนสนุกเราชอบความสนุกเรื่องนี้มีครบครับ
เออ เอออย่าง
เรา เรามีโอกาสเอาหนังเรื่องนี้ไปต่างประเทศบ้างแล้ว
ใช่ครับ
ไปฉายที่จีนมาแล้วใช่ไหมคะที่แรก
โอกาสแล้วเราความตั้งใจของเราอยากใช้เรื่องนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเรา มัน
คำนี้ผมขอย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์สำคัญมากคือจริงๆที่ผ่านมารัฐบาลจะพูดบ่อย
อ่า
หรือคนลงข่าวบ่อยว่าซีรีส์วายที่เราพูดกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่ KinnPorsche หลายเรื่องทำได้แต่เราไม่ได้รับการสนับสนุนณวันนี้เริ่มแล้วผมได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนิดนึงแล้วแต่สิ่งที่อยากได้จริงๆคืออยากได้จากคนไทยด้วยกันนี่แหละครับซึ่งต้องเลิกแบ่งประเภทก่อนว่านี่คือนักแสดงจากวายจะเล่นได้ไม่ได้
เออ
เฮ้ยเขาคือนักแสดงที่ดีไปดูได้เลยว่า acting แบบนี้คือดี
อืม
เราให้หลายๆชาติที่เป็นคณะกรรมการดูหรือคนที่ตรวจสอบภาพยนตร์เรื่องนี้ดูทุกคนชมหมดเลยว่าเป็นการแสดงที่ดีผมเลยบอกว่า support กันเถอะเริ่มจากในบ้านเราก่อนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืม
ถูกไหมครับพอคุณไปดูแล้วบอกต่อนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์ต่างชาติเดี๋ยวนี้เขาตามดูแหละว่าพวกเราพูดว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันได้อยากให้ช่วยกันตรงนี้ครับ
เออ
มันมีโอกาสเยอะไหมฮะถ้าจากที่เราไปสัมผัสมาที่เราได้มีโอกาสสัมผัส
นี่ฮะ
เยอะมากครับเยอะผมว่าน่าจะเป็นครั้งที่ได้รับการสนับสนุนเยอะที่สุดแล้วแต่อย่างที่บอกว่าผมเลือกทางหนังยาก
อ่า
ถ้าจะเอาง่ายผมต้องทำหนังตลกหนังผี
เออ
หนังรัก rom-com คนไทยถนัดมากแต่ว่าผมเลือกทางยากเพราะผมรู้สึกว่า
แมสไปเลย
ถ้าไม่ทำครั้งนี้คงไม่มีใครทำแล้วเพราะคนในวงการนาฏศิลป์ท้อใจกันหมดแล้วคนทำหนังไทยก็ท้อใจเพราะว่ามันไม่ทำเงิน
อืม
และคนเริ่มไม่ลงทุน
อืม
คือลงทุนก็เสี่ยงอ่ะมันไม่มีใครกล้าลงทุน
อ่า
เท่าที่เราทำนะวันนี้แต่ผมเชื่อว่ามันมีพื้นที่นี้อยู่แล้วมันน่าจะจุดพลังให้หลายคนลุกขึ้นกล้ามาแบบ ลงทุนในการทำหนังซึ่งไม่ใช่แค่ในเรื่องของการผลิตอะเรื่องของสวัสดิภาพคนกองอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนตรงนี้สัมผัสได้เรื่องสวัสดิภาพการทำงานในวงการบันเทิงเนาะ
ค่ะ ใน part ของ
ครับ
outbound อย่างเงี้ยค่ะที่เราเอาหนังออกไปมีประเทศไหนแล้วบ้างที่ได้ชมหรือว่าได้ดูตัวอย่างแล้วเขาสนใจ
ตอนนี้แน่ๆก็คือทั้งลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามเราไปแน่นอนครับที่เหลือเนี่ยเขาก็รอหลายๆท่านเขารอตัว final จากผม ซึ่งผมอะยังไม่ final สักที
เออ
คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นงาน craft มากครับดนตรีทุกชิ้นแม้กระทั่งดนตรีที่ได้ยินในงานเป็น
เออ
sound walk in ที่ได้ยินเนี่ย เราให้พิซซ่าทฤษฎีนะพัทลุงเป็นคนทำ
อ๋อ
คือทุกอย่างทุก element เราคิดเยอะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงวันฉายผมอยากให้มันเป็น
อืม
best version ก่อนเพราะฉะนั้นผมรอได้ผมเชื่อว่าถ้าเขาได้เห็นแล้วคนไทย
อืม
support กันอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะมาณวันนี้มันยังต่ำมา 5-6 ประเทศเราไปแน่นอน
แสดงว่า edit ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าโรงจริง
ใช่ครับ
อ๋อ
ยังอยู่ในกระบวนการ
ใช่ครับคือจริงๆตอนนี้จะปล่อยเลยก็ได้แต่ผมว่าทุกคนอ่ะเขาไม่ปล่อยกันด้วยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอ่ะทีมทุกคนบอกว่าโอกาสนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาก็ได้เขาอยากใส่ที่สุดก่อน เขาขอทำเต็มที่สุดก่อนผมเลยเปิดพื้นที่ให้มันเป็นงานที่ วันหนึ่งเราย้อนกลับมาอีกกี่ปีเราก็จะภูมิใจในความเป็นไทยนี้ครับ
ในการมุ่งเป้าไปที่ทางส่วนของภาครัฐนะฮะตอนที่เราพุ่งไปที่กระทรวงวัดเลยอันนี้คืออะไรเล็งเห็นแล้วว่า จะต้องกระทรวงนี้แหละต้องเข้ามาสนับสนุน support เรา
เขาว่าผมว่าหนังผมเป็นหนังวัฒนธรรม นำเสนอได้เนียนที่สุดอันนี้ผมไม่ได้พูดเองตอนที่ผมเข้าไปนำเสนอไปแข่งขันเนี่ยคณะกรรมการพูดว่าคุณเป็นคนที่ทำวัฒนธรรมไทยได้เนียนมากคือมันสอดแทรกไว้ได้เนียนมากซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใน สังคมวงการบันเทิงต่างชาติแล้วแต่พอวันนี้พอเราทำได้แน่นอนผมคิดว่า ผมกล้าพูดเลยว่าวันนั้นถ้าไม่สนับสนุนผมงง
อืม
ผมพูดเลยว่าถ้าไม่สนับสนุนผมเนี่ยผมงงผมต้องตั้งคำถามว่าทำไม
เออ
แต่สุดท้าย
ไอ้น้องๆข้างๆไม่เก็บอาการนะน้องๆไม่เก็บอาการนะคะ
คือเขารู้ว่าผมจริงจังเรื่องนี้
เออ
คือต้องบอกว่าหลายๆคนบอกว่าเราต้องมีปัญหากระทรวงวัดแน่เลย
ก็มองกลางมองกล้อง
ต้องการอะไรนะ
อ๋อ
ไม่ต้องคุยกับผม
โอเคครับอยากคุยด้วย
เออ eye contact eye contact อ่ะต่อได้เลยอ่ะ
โอเคก็ คือผมรู้สึกว่าถ้าทำหนังขนาดนี้แล้วกระทรวงวัดไม่ support นี่ผมงงอ่ะ
อืม
ผมต้องตั้งคำถามมากๆแล้วผมว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอ่ะสื่อมวลชนแฟนๆก็ตั้งคำถามซึ่ง อย่างที่บอกว่ามันเป็นครั้งที่ผมรู้สึกว่าผมมีความหวังกับประเทศแล้วแบบเฮ้ยเราได้รับการสนับสนุนจริงๆแบบแฟร์ไม่มี connection ทั้งสิ้นไม่มีใต้โต๊ะไม่มีอะไรนี่คือแฟร์หมดตรวจสอบได้หมดแล้วเราแบบ มีพลังเหมือนมีผู้ใหญ่ดันหลังอะฮะมันก็ เราเดินลำพังไม่ได้เนอะเราต้องได้รับการร่วมมือจากทุกท่านซึ่งตอนนี้ภาครัฐก็ใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างจริงๆแล้วเขาเนี่ยพูดได้เลย
ค่ะ เรา
แต่
เข้าไป pitching ยังไงพี่ปอนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีหนังเรื่องไหนที่แบบภาครัฐเข้ามาสนับสนุนจริงจัง
แต่ เออใช่
มีเขามีโครงการนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ต๋องเขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าภาพยนตร์เหล่านั้นอาจจะไม่ถูกสนใจ
อ๋อ อ่า
เท่านี้แต่ของผมเนี่ยคือเริ่มจากตอนแรกผมเข้าไปต้องการแบบว่าเวลาเราพาหนังไปเนี่ยสมมติว่าเป็น
อืม
government ต่อ government คือรัฐบาลต่อรัฐบาลแต่ละประเทศมันจะง่ายกว่า
อืม
ผมคิดอย่างนั้นเองผมไปเข้าไปเล่าให้ฟังจนมารู้ว่าเขามีโครงการนี้ผมก็ไปนำเสนอยื่นเอกสารประมูลไปยื่นต่อคิว present ทำทุกอย่าง แล้วก็ประกาศผลออกมาวันนั้นเลยดีใจมากเหมือนแบบคือผมไม่ได้เอนทานเนอะอันนั้นความรู้สึกเหมือนเอ็นติดอะ
เออ
คือเรายืนยันเลยว่าเราไปตามขั้นตอนไม่มี
พี่ปอน ตามช่องทาง
ขั้นตอน
เส้น
ปกติ
ทุกอย่างตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ผมมั่นใจมากว่าผมไม่เคยโกงใครแล้ว
สายอะไร
ไม่มีช่องทางพิเศษที่เขากำลังทำตั้งคำถามกัน
ก็ไม่ชอบคนโกง ไม่มี
เอ๊ะเราแถลงแมนสรวงจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่จริงๆไงจริง
จริงๆใช่ไหม
จริงๆไม่ผมกล้ายืนยันคือมันก็ตลกคือผมเคยไปอ่านคอมเมนต์ผมเชื่อว่าหลายคนในนี้เขาไปอ่านว่าที่เขามาแบบเอ้ยเหมือนจัดวางให้อะไรแบบ
เรียนตามหลัง
คือเอาเวลาไปทำคอนเทนต์ดีๆดีกว่าเอาเวลาไปทำสิ่งดีๆแล้วก็สร้างมันดีกว่าอย่าเพิ่งมาแบบทำลายกันเองเลยคือผมรู้สึกว่าคุณตรวจสอบผมสิ
อืม
ผมแฟร์ที่สุดแล้วผมเป็นคนพูดตรงที่สุดแล้วผมเลยกลัวการออกสื่อจริงๆแล้วผมกลัวว่าผมจะไปพูดพาดพิงใครแต่ว่า คือผมอ่านแล้วผมกลับรู้สึกแย่กับ อย่างที่บอกว่าคุณจะอยู่ในวงการมานานอะไรอ่ะอย่ามีอีโก้เลยอีโก้มันไม่ทำให้ประเทศมันไปไหนอ่ะ
Information ของการโครงการนี้พี่ปอนพอให้เป็นความรู้ของคนดูหรือคนเสพข่าวได้ไหมฮะว่ามันเป็นโครงการอะไรยังไงที่ทางกระทรวงก็มีอยู่อะฮะ
โอเค ดูเลยนะครับในนี้คือ Content Thailand กระทรวงวัฒนธรรมแปลว่าภาพยนตร์ที่สามารถถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลกได้
อืม
คุณนำเสนอได้เลยทุกปีเขาจะมี budget จะมากจะน้อยต้องขึ้นอยู่กับภาครัฐจัดสรรไปเนาะจริงๆภาครัฐก็พยายามเล็งเห็นละมั้งคือผมไม่บอกรัฐบาลไหนนะผมแยกว่านี่เป็นงานของกระทรวงไม่ได้มี
อืม
ผู้ใหญ่ท่านใดเหนือกระทรวงมาสั่งอันนี้เป็นทีมงานกระทรวงทั้งนั้นมีคณะกรรมการชัดเจนเขาพร้อมอยู่แล้วที่สนับสนุนคุณต้องเอาโปรเจกต์ไปเสนอเขา
อืม
ซึ่งของผมเนี่ยไปในวันที่ผมทำเสร็จแล้วก็จริงแต่ในการที่ทำภาพยนตร์นำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปต่างประเทศมันต้องใช้เงินนะครับ
อืม
เขาไม่ได้จ่ายคุณ
อืม
เราต้องจ่ายเองค่าเดินทางค่านู่นค่านี่แม้กระทั่งค่าบางครั้งเอาหนังไปฉายเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าการันตีเองมันไม่ใช่ว่าเขาจะจ่ายคุณเพราะฉะนั้นเราต้องบอกก่อนว่าภาพยนตร์ไทยไม่ได้
อ๋อ เออ เออ
popular ขนาดนั้นณวันนี้ เนาะที่คนพร้อมจะโยนเงินใส่คุณแล้วไปเถอะไม่ใช่
เออแล้ว
แต่ว่าเนี่ยเราพอเราเอาตรงนั้นนั่นแหละมาพาพวกเราไปให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้จะมองว่าเป็นการสนับสนุนยังไงฮะในเมื่อเรายังต้องควักเงินในส่วน budget อาจจะเป็นก้อนใหญ่ด้วยซ้ำในการเดินทางตระเวนไปทั่วโลกอย่างเงี้ยพี่ปอน
บอกว่าจริงๆว่าจะได้5 บาท10 บาทอะแค่มีบอกว่าเขาเห็นว่าเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆในนามของภาครัฐผมก็ภูมิใจแล้วและคือเขาไม่มาค้านวัฒนธรรมที่นอกขนบที่เราทำในเรื่องอะผมดีใจแล้วซึ่งเขาไม่ค้านเลย
อ่าอ่า อ๋อ
เขาไม่ตั้งคำถามและไม่ว่าอะไรผมเลย
อืม
อ๋อต้อง
การที่นำ
อยากจะไป
มองกล้อง
คนพระ
เทศกาลที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมองหรือยังคะ
คือจริงๆคุยกันอยู่ครับเรื่องเทศกาลหนังที่บอกผมว่าไม่ค่อยมีโน้ตฮาวเรื่องนี้มากผมก็พยายามแหละก็ได้ N Picture มาช่วยหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนมาช่วยเราก็อยากจะผลักดันไปให้ไกลที่สุดจริงๆตอนนี้เลสซีก็น่าจะได้ไปคือตลาดอาหรับน่าสนใจมาก
เออ
คือเราเคยไปมาเราแบบเราตื่นเต้นมากนะตอนไปแบบเฮ้ยจริงๆคนอาหรับมันก็เป็นคนชาติหนึ่งที่สนุกเราก็อยากจะไป
เออ
พี่ป้องตกกลับไปนิดนึงการนำไปพิชิตกับกระทรวงวัดเนี่ย เขามี edit เราไหมเรื่องที่เรานำไปเสนอเพราะเขาหลายคนกังวลว่าเวลานำเสนอกระทรวงวัดแล้วมันจะมีกรอบของกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ที่ไม่สามารถจะทำอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ไม่มีเลยครับ โอเคตอนแรกผมก็คิดเหมือนทุกคนแหละผมก็กลัว ผมอ่านใน Twitter ผมก็ ต้องทะเลาะกับเขาแน่เลยตอนนั้นผมคิดแน่ๆว่าผมก็บอกมายโปทุกคนว่าเดี๋ยวกูตัดชุดไทยรอสู้เลย คือผมคิดว่าต้องสู้เพราะว่าวัฒนธรรมมันไม่ควรเก่าจนหายไปอ่ะถ้าเกิดจะมายึดติดกันอยู่ไม่มีใครสนใจแล้ว
เออ อืม
โชคดีมากที่ผมไปไม่มีเลยไม่มีผู้ใหญ่ที่มาพูดว่าทำนู่นไม่ได้ทำนี้ไม่ได้มีแต่ผมบอกว่าคุณ ทำได้เนียนมาก
อืม
แล้วบอกว่าคาดหวังนะว่า จะประสบความสำเร็จเพราะว่าวัฒนธรรมไทยมันจะได้ถูกแบบ เข้าไปในใจเด็กๆรุ่นใหม่ที่ลืมกันไปแล้วอะคุณรู้จักนาฏศิลป์อะคุณรู้ลึกขนาดไหนถูกไหมไม่มีแต่อันเนี้ยมันทำให้คนกลับมาสนใจมากขึ้นผมเลยแบบอยากจะเพิ่มด้วยว่าใส่ชุดไทยไปดูหนังกันนะครับเราลองดูเราสร้างบรรยากาศแบบนี้กันอีกที
เออ เออ
พี่ปอนใส่อะไรเข้าไปบ้างครับในหนังเรื่องนี้สำหรับวัฒนธรรมไทย
ผมว่าจริงๆมันเป็นรากเหง้าของคนไทยทุกคนผมว่าตรงเนี้ยคนไทยคำว่าไทยแท้วัดไม่ได้หรอกแต่ไทยจริงๆข้างในอ่ะเราเป็นแบบไหนเราโอบอ้อมอารีเราคนรักสนุกเราคนประณีตเราเป็นคนที่เข้าใจไม่ยากแต่ก็เข้าใจไม่ง่าย
อืม
อย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ครบรสมันเหมือนแบบ และบังเอิญด้วยที่ตอนนี้มันเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองอย่างมากผมบอกเลยว่าใครที่ไปดูออกมาจะรู้สึกแบบ ต้องมีอะไรเกี่ยวกับบ้านเมืองมาได้พูดถึงมันเข้าเหลือเกินอ่ะมันคงเป็น เรื่องบังเอิญที่น่าสนใจ
ค่ะ อันใน part คนด่านผีบ้างขอถามนักแสดงนะคะมุมมองของเรื่องเซ็นเซอร์เรามีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรไหมคะเพราะว่าคนวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ส่วนใหญ่จะเจอเรื่องปัญหาเซ็นเซอร์ที่อาจจะแบบ ไม่เข้าใจเขาว่าเขาจะเซ็นเซอร์พูดตรงนี้ทำไมอะไรเงี้ย
อย่างที่พี่ปอนบอกว่าหนังเราดูได้ทุกคนและทุกชาติ นั่นหมายความว่าเรื่องเซ็นเซอร์อันนั้นคือ ตัดออกไปเลยเพราะว่าทุกอย่างเราทางทีมเรา
อืม
research มาครบแล้ว คิดมาดีแล้วว่าอะไรที่เหมาะหรือควรที่มันจะเกิดยุคนั้น แล้วถ้าประยุกต์เข้าไปมันจะเหมาะสมเลย
อ่าก็
ผมขอเสริมตรงนี้ได้ไหมครับ
อ่า
คือสมมุติคือตอนนี้เอาจริงผมยังไม่ได้ส่งเซ็นเซอร์ 100% เพราะว่าผมยังตัดไม่เสร็จ
อ่าอ๋อ
อ่า
ขนลุกเลยนะพี่ปอน
แต่ผมไม่ค่อยกลัวผมมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหา
อืม
ผมว่าอันเนี้ย ไม่น่าจะเป็นผมที่เหนื่อย
อาจจะ
อ่า
<laughs> น่าจะต้องคนไปถูกตั้งคำถามกับกองเซ็นเซอร์มากกว่าซึ่งผมว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มเนาะ
อืม
คือมันมีช่องทางอื่นนะคุณไปตัดอันนี้เขาก็เห็นอีกทางนึงเพราะฉะนั้นผมว่าเปิดใจกันนะครับลดอคติทุกคน
อ่า เออเออ
ฝากด้วยนะฮะ
พี่มายต้องฝึกหนักมากเรื่องนี้ในการที่จะเป็นนักแสดงตัวละครตัวนี้ออกมาให้ได้เป็นไงบ้างครับ
พี่มายหรือโป
ไอ้โป
อโปอ๋ออโปก็ฝึกรำกับอาจารย์ที่เขาได้ยกย่องว่า เก่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เราก็พยายามจะถ่ายทอดออกมาให้เข้าถึงในใจคนไทยทุกคนได้อย่างเต็มที่แล้วก็เข้าถึงใจของแฟนๆทั่วโลก ต่อให้จะไม่ใช่แฟนๆก็อยากให้เปิดใจดูเพราะว่า คือโปเชื่อว่าชาติไหนที่โดดเด่นเรื่องวัฒนธรรมศิลปะเนี่ยมันจะคือประเทศที่ค่อนข้างเจริญแล้ว คือเราอยากให้ประเทศไทยเจริญแล้วในมุมนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอ่ะ
จริงๆขอเสริมนิดนึงให้โปพูด
ค่ะ
การรำมันยากลำบากมากขนาดไหนที่แบบคืออ่ะผมขอบอกก่อนว่าเวลาคนดังแล้วเบอร์นี้
เออ
เขาจะเลือกไปทำอะไรสบายๆนะรับอีเวนต์ได้เงินเยอะๆแต่เนี้ยฝึกกัน8
เออ อืม
เดือน9 เดือนน่ะเหนื่อยขนาดไหนอ่ะผมถามให้
คือผมเหนื่อยกับทุก process มาก เพราะว่ามันต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลยแล้วบทมันก็ต้องย้อนกลับไป
ค่ะ
มันก็ต้องมานั่งตีความทำการบ้านกันก่อนที่จะไปถ่ายทุกครั้ง แล้วช่วงนั้นเราดันทัวร์ KinnPorsche อยู่ด้วย มันเลยทำให้แบบ process การรับงานเนี้ยมัน หรือการทำงานถ่ายหนังแมนสรวงเนี่ยมันค่อนข้างยาก แต่ว่าทุกอย่างในการรับงานทั้งหมดเนี่ยคือโปกับทีม Be On Cloud อ่ะก็ happy ที่มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น เพราะว่าคือโปเป็นคนซีเรียสเรื่องการรับงานมากมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยงั้นวันนี้โปโตขึ้นโปก็อยาก เลือกรับงานที่โปรู้สึกว่าโปมีความสุขกับมัน
อืม
คือต่อให้มันจะไม่ได้งานเยอะมากหรือว่าแบบทำงานแบบโหเช้าครับแบบทุกวันเงี้ยแต่โปรู้สึกว่าทุกงานที่โปเลือกอ่ะโปจะภูมิใจแล้วถ้าวันนี้โปตายไปโปก็จะมีความสุข
อืมอ่ะมาที่ใบพัด หนักๆนะคะให้ทุกคนเลยบอกนิดนึงว่าทำไมคนไทยต้องไปดูหนังแมนสรวงคะเอาทุกคนเลยอ่ะพี่ต๋องพี่บาสพี่บ้าง
ต๋องก่อนให้ฟัง
ของตองมองว่าคือหลายคนพูดไปเกือบหมดละตองพูดฝั่งของตองก่อนดีกว่าลองพูดแทนทีมทุกคนแล้วกันว่าวันนี้เราไม่ได้แค่พยายามจะจุดกระแสของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย แต่เราพยายามที่จะ expand ไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่ภาพยนตร์มันฉายออกไปแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เรามีการ
อืม
collab กับทรงวาดก็ตาม อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเครื่องประดับการแต่งกายอาหารทุกอย่างมันจะได้ถูกการจุดกระแสต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การขายวัฒนธรรมไทย แต่มันคือขายสิ่งที่มันแวดล้อมอยู่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องภายในนั้นแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะได้รับอิทธิพลที่ดีมากได้รับการตอบรับจากคนดูทุกคนที่
อืม
มาสานต่อกิจกรรมต่างๆ
ใช่
และบอกต่อว่ามีอะไรที่ดีบ้างจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อืม อืม
อืมพี่บาสคะ
ก็ถ้าพูดในมุมผมคำว่า soft power เรา export ใช่ไหมครับ คนมักจะคิดในมุม export
อืม
แต่ว่าของผมเนี่ยก็อยากให้คนไทยได้กินข้าวอร่อยด้วยเปรียบเทียบเป็นข้าวคือเราส่งออกข้าวที่ดี
อ่า เออ
เราผลิตข้าวที่ดีด้วย เราก็ต้องอยากให้คนใกล้ๆตัวเรา
เออ
ได้กินข้าวที่ดีมันหนังเรื่องนี้ครับผมมองว่าเป็นงาน craft งานหนึ่งที่ คนไทยได้ดูจะเด็กผู้ใหญ่ดูแล้วจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นไทย เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ และที่สำคัญได้ความบันเทิงในเวลาเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดคือถ้าพาตัวเองหรือคนที่เรารักไปดูในโรงหนังเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ผมมองว่า 5 ปี 10 ปี 20 ปี เราจะพูดถึง moment นี้ได้
อืม
ก็อยากให้ไป collect moment ฉวยโอกาส moment ตรงนี้มีความสุขด้วยกันครับ
ต่อเลยครับ อ่ะพี่บาสบ้างพี่บาสบ้างพี่บาสบ้าง
อ๋อผมใช่ไหมครับ ก็อยากให้ทุกคนไปดูในโรงครับ เพราะว่าหนังต้องบอกว่าหนังภาพยนตร์มันก็ถูกสร้างมาเพื่อรองรับ sound ต่างๆในโรงภาพยนตร์เนาะทุกคนก็จะได้รับ sound ประสบการณ์ต่างๆ ไปในโรงภาพยนตร์เนี่ยอยากให้เข้าไปดูจริงๆ แล้วก็ เชื่อว่าหลาย ๆ อย่างในหนังอาจจะทำให้คุณฉุกคิดได้ว่าความเป็นมนุษย์มันคืออะไรครับผมประมาณนั้นครับ
อื ม
คือโป
วันที่เท่าไหร่คะวันที่เท่าไหร่
คือวันที่ 24 สิงหาครับคือโปอยู่ในวงการ
เออ
การแสดงมานานมาก ซึ่งโปก็เห็นหลาย ๆ คนหรือแม้กระทั่งนักข่าวเองคืออุตสาหกรรมต่าง ๆ เนี่ยมันเหนื่อยแล้วมันจะมีคนทั้งที่ยอมรับและไม่ยอมรับ ซึ่งณวันนี้เราพยายามทำแมนสรวงขึ้นมาแล้วสร้างมาตรฐานใหม่ๆในการทำงาน 12 ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยหรือทุกคนเท่าเทียมกันเพื่อให้ทุกคนทุกวงการในประเทศไทยเห็นว่า มันยังมีความหวังอยู่แล้วมันเป็นไปได้นะคือมันยังมีความพยายามเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็อยากให้ทุกคนไป อุดหนุนกัน แล้วก็บอกต่อเพราะว่าโปเชื่อว่าการตลาดที่ดีที่สุดมันคือการที่เขารับประสบการณ์ตรง แล้วเขามาบอกต่อ มันไม่ใช่การขายอย่างดีเยี่ยม
อืม
ค่ะ
แต่มันคือการที่เขาเสพจริง ๆ แล้วเขาเอามาบอกต่อ แล้วเสร็จปั๊บเชื่อว่าเขามีเพื่อนๆต่างชาติแน่นอน แล้วมันจะกระจายออกไป แล้วบวกกับโซเชียลที่มันทรงพลังเหลือเกินเนี่ยที่มันส่งไปถึงทั่วโลกอ่ะเชื่อว่าพวกเขาจะเห็นแล้วเขาจะ มาที่ประเทศไทย
อืม
เราไม่อยากให้มันเป็นกระแสเราอยากให้มันเป็นปากต่อปากมากกว่าว่ามันดี
ก็ทุกทางที่ทำได้ครับ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นของเรื่องค่ายบ้างนะคะพี่ปอนขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ต้องขออนุญาต
อ่ะแล้วประเด็นทั้งหมด
อันนี้คือจะเข้าเรื่องจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเลย
ไม่เมื่อกี้ก็เอาด้วยทั้งหมดทั้งมวลพี่ปอนที่ผ่านมายังไม่เคยยังไม่ได้เคลียร์
กระแสเรื่องหนึ่งที่มันมาพร้อมกับแมนสรวงเลยอ่ะกระแส
ยังไม่ได้เคลียร์
โอเค
กระแสดราม่าในค่ายเป็นไงบ้างพี่ปอน
ผมจะบอกว่าในชีวิตผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะเจอ
อืม
ผมเป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวผมเคยลำบากแต่ว่าเรารักกันมาก
อืม
เราอบอุ่นเราเชื่อว่าความรักมันจะนำพาไปทุกที่ที่ไม่เคยไปและชนะทุกอย่างผมพาครอบครัวกลับมาอยู่ในจุดที่ ทุกคนมีความสุขและภูมิใจพอตอนผมทำ KinnPorsche ตอนแรกผมเข้ามาเพราะมายผมรักเพื่อนคนนี้มาก
อืม
ทุกคนคงเห็นผมรักมากแล้วผมเป็นคนที่รักใครแล้วรักชัดเจน แล้วเราก็เริ่มได้รักคนมากขึ้นเรื่อยๆเราก็พาทุกคนไปใช้ความรักได้แหละเพราะว่าถ้าใช้แหล่งรายได้หรือว่ารายรับผมไม่ได้สะเทือนอยู่แล้วอะ
อืม อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตผมอะแต่ว่าพอใช้ความรักที่แบบคนรอบตัวมันทำให้ผมพาไปอีกพาไปอีกมันก็เกิดปรากฏการณ์ KinnPorsche เนอะอย่างที่เห็น แต่ พอมันเป็นครอบครัวแน่นอนการบริหารธุรกิจแบบครอบครัวผมก็เรียนรู้แล้วว่า มันไม่ได้ work
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ work จริงแฟนๆหลายๆคนก็เคยเตือนแต่ตอนนั้น เอาง่ายความรักผมก็เต็มที่อะนะผมเป็นคนเต็มที่กับความรักทุกครั้งมันก็เลย
ค่ะ
ก็เจ็บเหมือนกัน
อืม
ก็ยอมรับว่าเจ็บแล้วก็รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผมก็จัดการอะไรไม่ได้คือผมคิดว่าตัวเองไม่ควรอยู่ใน
อืม
public ในตอนนู้นเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนพูดตรง
อืม อืม
แต่เสร็จพอผ่านมาผมกลับรู้สึกว่าเราเรียนรู้กับมันอะเราเข้าใจแล้วก็ ยอมรับมันกับสิ่งที่เราอาจจะพลาดหรือไม่พลาดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่พลาดคือผมรักทุกคนจริงๆจากใจนะตอนนั้นเพราะฉะนั้นผมปกป้องทุกฝ่ายที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมทำได้แต่ณวันนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเติบโตในทางของตัวเอง
อืม
ทุกคนตรงนี้ด้วยแม้กระทั่งแฟนๆหรือว่าน้องๆเขาทุกคนได้รับบทเรียนที่สุดแสนจะเจ็บปวดจากสิ่งเหล่านั้นแล้วแล้วผมก็คือคนหนึ่งที่ผมรู้ว่าผมปรับตัวเองขึ้นเยอะแล้วก็พร้อมที่จะไปต่อกับการทำงานในวงการนี้ไม่ใช่เพราะตัวผมเองผมยังมีความรักแบบครอบครัวอยู่แต่ครอบครัวผมคงต้องเลือก
อืม
และก็ ระวังมากขึ้นแล้วก็ใช้สติมากขึ้นนะครับ
อืมเปลี่ยนการรูปแบบการบริหารไปไหมคะพี่ปอน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็นยังไงจาก part ครอบครัวเราไม่เอาเป็นธุรกิจเลยหรือยังไงคะ
ไม่ครับครอบครัวผมยังมีอยู่แต่ครอบครัวผมเล็กลงนะแล้วก็ทำทุกอย่างอย่าเรียกว่าธุรกิจเลยเรียกว่า
อ่า
professional มากขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าเรามีทีมมีอะไรมาอย่าง
อืม
part ของการดูแลแฟนคลับผมก็รู้สึกผิด
อืม
คือพอมันใหญ่โตมากต้องบอกว่าผมกำกับด้วยผมอะไรผมไม่ได้เป็นแบบเจ้าของค่ายเหมือนที่ทุกคนเคยเห็นนะผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้ผมต้องลงไปทำงานอะไรเงี้ยมันทำให้
อ่า
part ที่บริหารแฟนคลับตอนนั้นผมว่าผมยังไม่แข็งแรงพอผมมีแต่ไอเดียแต่พอลงไป
อืม
operation อาจจะยังแบบ ทำให้แฟนคลับหลายคนเขารู้สึกแบบ fail บ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็ยกเซตใหม่เอาทีมมา พยายามปรับเปลี่ยนอย่างรุนแรงซึ่งต้องขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดการแบบ
เติบโต
เติบโตและปรับเปลี่ยนองค์กรครั้งยิ่งใหญ่และผมก็รู้แล้วว่าผมควรจะ ใช้ใจเต็มที่ประมาณตรงไหนเพื่อให้ไม่มีใครต้องเจ็บปวดใช้คำนี้ดีกว่า
อืม ก็คือเดินไปข้างหน้าด้วยเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาด้วยแล้วก็เดินไปข้างหน้าเพื่อที่ให้มันดีขึ้นถูกไหมพี่ปอน
ปัญหาถูกแก้มาได้อย่างดีมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ Be On Cloud แข็งแกร่งที่สุดอะเรื่องที่ผ่านมาอย่างเรื่องต้องปรับปรุงอยู่แต่เรื่องผลงานผมมั่นใจว่า Be On Cloud แข็งแกร่งมากเพราะว่า มันพิสูจน์ได้จากสิ่งที่เราพยายามทำและสิ่งเหล่านี้พอเราปรับเปลี่ยนสิ่งที่เหลือได้ผมเชื่อว่า เราน่าจะเป็นองค์กรที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่หลายคนมาทำงานกับเราหรือว่ากล้ามานำเสนออะไรกับเรานี่คือภาพในอนาคตของผมหลังจากแมนสรวงนะฮะแต่แปลว่าอันเนี้ยต้อง
ค่ะ
success ก่อน
แล้วตัวดราม่าที่แบบว่าถาโถมเข้ามาศิลปินของแต่ละคนของเราในค่ายอย่างพี่ปอนเรา take action ยังไงบ้าง
จริงๆผมอะเป็นคนที่รับจบไปที่ตัวเองเยอะมากนี่ต้องถามทุกคนว่าทุกคนจะรู้ว่า ผมรับจบหลายครั้งเนี่ยมันจะเป็นดราม่าที่ เขาเอง ไม่อยากให้ไปยุ่ง
อืม
คือต้องบอกว่าอย่างอโปเนี่ยอโปโดนเยอะแต่อโปเป็นคนที่พูดกับผมตลอดว่าแบบ ไม่อยากให้ใครไปใส่ใจสิ่งเหล่านั้นเลยคือเราไม่สามารถไปห้ามคนที่มันไม่ชอบแต่เขาบอกว่าเขาเจอแบบนี้มาเป็น10 ปีอะ เขาบอกเขาไม่สนใจเขาสนใจคนที่รักเขาเขาสนใจสิ่งที่เขาตั้งใจมันเลยทำให้ผม ยึดตามความคิดของเขาแล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถไปเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบเราได้เรารอเขาเปิดใจอย่างเดียวแต่เราสามารถทำให้คนที่รักเราเขารักเราไปเรื่อยๆหรือว่ารักเรามากขึ้นดูแลเขาให้ดีขึ้นได้อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะโฟกัสมากกว่า
อ่า อ่า
ก็เลยไม่ตอนนี้ไม่กระทบดราม่าอะไรผมไม่รู้สึกอะไร
เอ อ่า
ที่ผมเสียใจช่วงนั้นอ่ะไม่ได้เพราะว่าโดนด่านะ
เออ
คือต้องบอกว่าอันนี้เล่าเป็นตลกโจ๊กๆผมไม่เคยคิดว่าจะมีภาพผมออกข่าวเยอะขนาดนั้นแต่ว่าโชคดีมากที่แบบสื่อมวลชนเลือกรูปจากอินสตาแกรมที่
อ่า เออ ที่ดีหน่อย
ผมดูดี
เออ
<laughs> แต่ว่าคนที่สะเทือนมันคือครอบครัวผมเขาก็ตกใจคนมาด่าพ่อล่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายก็ผ่านมาแล้วคืออย่างที่บอกว่าผมอยู่กับตรงนี้มันเราสนิทกันมากอ่ะเรารักกันมากเรากอดคอกันเราปลอบใจกันแล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
เออ
การปรับเปลี่ยนองค์กรจะทำให้ภาพลักษณ์ของ Be On Cloud เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับพี่ปอ
โอ้ผมมั่นใจมากเลยว่ารอบนี้ดีขึ้นแน่นอน ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่า เราเซตทีมใหม่เนาะเราก็ปรับเปลี่ยนหลายคนแล้วตอนนี้ทีมงานเราเยอะขึ้นเยอะคือช่วงแรกอะตอนทำ KinnPorsche ผมมี10กว่าคนแต่ตอนนี้เราแบบโอ้โหคนมหาศาลอย่างน้อยมีผิดถูกมันก็ต้องถูกมากกว่าผิดวะ
เออ
ก็คือเพราะเราก็ ตอนนั้นผมก็ลังเลผมเคยพูดกับเขาว่าแบบผมอาจจะทำ KinnPorsche แล้วเนี่ยผมไปแล้วนะ
อืม
แบบกลับไปใช้ชีวิตแบบอย่างที่เห็นในอินสตาแกรมทุกวันดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไปไม่ได้
เออ อืม
มันยังมีความสุขอยู่กับ
กับความรู้สึกของหลายๆคนอาจจะมองว่าการ Be On Cloud เป็นค่ายที่เข้าถึงยากมากแต่มันจะมีการปรับเปลี่ยนนะพี่ปอ
ปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยน เราก็อย่างที่บอกแหละเรามีทีมบริหาร แฟนๆซึ่งเรามองว่าเขาเป็น part สำคัญเพราะว่าอย่างที่เล่าอย่างเงี้ย ใครจะมาทำให้ในการที่คือเราอยากจะเอาหนังให้แบบ คนที่อาจจะแบบไม่ได้มาดูในโรงได้ดูหรือนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆมายโปส่งมาเลย
อืม
6,000 ที่นั่งแล้วผมแบบ
อ๋อ
ดีใจอ่ะซึ่งคนเหล่านี้แหละเขามีบุญคุณกับเราดีกว่าแล้วเขาโตไปกับเราเรารู้สึกว่าเราก็ต้องโฟกัสเขาให้ดีกว่านี้ครับ
นั่นแสดงว่าในการ take action ในการดูแลศิลปินก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมงานด้วย
เรามีเสริมทีมงานแล้วก็ปรับ attitude ทีมงานที่มีคือผมไม่ได้มองว่าที่ผ่านมาคนที่อยู่มาก่อนผิดแต่ผมว่าบางครั้งเราเติบโตเร็วไปอะครับปีกว่าๆมันเร็วมากสำหรับค่ายที่เปิดมาด้วยจะ support เพื่อนคนนึงแล้วมันไปไกลขนาดนั้นนะระหว่างที่มันไปไกลแล้วเราทำทุกหน้าที่เราทำกันหลายหน้าที่มันมีจุดตรงนี้หายไปเราไม่มีเวลามานั่งคุยหรือมานั่ง
เออ
ปรับจูนกันด้วยซ้ำแต่ที่ คือช่วงที่ผ่านมาเรามีเวลาก็ต้องบอกแล้วขอบคุณดราม่าด้วยจริงๆมันทำให้เรามีเวลามานั่งคุยกันว่าเฮ้ยอะไรนะมันคืออะไรนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันก่อน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับ ครับ
รับ